Time2Go มาแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะไป เบรฟอนต์
ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางไปที่
เดินกลับมาสถานีเดิม
Garden by the Bay นะครับ อันนี้เราก็กลับ มาที่สถานีพรอมนาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะต่อรถไฟไปที่เบย์ฟรอนต์นะครับ การเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินในสิงคโปร์ต้องดูฝั่งดีนะครับ เพราะถ้าผิดฝั่งเราก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องดูป้ายก่อนที่จะลงมาด้านล่างนะครับ
请小心空隙。Berhati-hati di ruang platform.
ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ SCB Planet แตะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราแลกเงินมาในบัตรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินค่า Easy Card 5 เหรียญเลยนะครับ อันนี้เราก็ออกมาที่ ด้านนอกนะครับ ออกมาผิดประตูนะครับ จริงๆมันต้องออกทางใต้ดินตรง ในห้างเลยนะครับ ห้างนี้ก็จะมีคาสิโนด้วยนะครับ
นี่คาสิโน
อันนี้ ต้องทำสมาชิกก่อนนะครับ
ห้างนี้จะมีคาสิโนด้วย
ถึงจะเข้าได้ บริเวณด้านหน้าฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมีแสดงน้ำพุนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเราก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ด้านล่างก็จะเป็นคลอง มีเรือเหมือน ล่องใน เวนิส
อันนี้เราก็จะขึ้นไปที่สกายการ์เด้นนะครับ เดี๋ยวก็จะทะลุโรงแรมมารีนาเบย์แซนด์นะครับ เพื่อไป
เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ครับ
ที่การ์เด้นบายเดอะเบย์นะครับ
จะมีป้ายของ Garden by the Bay เราก็เดินหาทางขึ้นอยู่ One Way Escalator ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสกายการ์เด้นนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการมาถ่าย อาคารของ มารีนาเบย์แซนด์นะครับ ก็ แนะนำให้ขึ้นมาด้านนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุด ถ่ายที่ใกล้มากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ขึ้นฟรีนะครับ ไม่เสียค่าเข้าเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ตึกมารีน่าเบย์แซนด์นะครับ แล้วก็อยู่ใต้ตึก เดี๋ยวเราก็จะ ทะลุไป Garden by the Bay นะครับ จะผ่านโรงแรมของ มารีน่า เราอยู่ในส่วนของโรงแรมมารีน่านะครับ โรงแรมอันนี้ก็จะแพงนิดนึง หลักหมื่นนะครับ ห้อง ขั้นต่ำ ตอนนี้ก็อยู่ที่ มารีนาเบย์แซนด์นะครับ กำลังจะไป Garden by the Bay ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิว Garden by the Bay ที่นี่ก็จะจัดเป็นสวนพฤกษานะครับ สิงคโปร์เขา พื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ด้านหลังนะครับจะเป็นวิว Singapore ไฟเออร์ แล้วก็ซูเปอร์ซีโกรฟ ตรงนี้มี refreshment นะครับ ขายน้ำ ขายไอศครีม แคชโช
สำหรับใครที่ต้องการไปเดินในสวนนะครับ แนะนำให้ซื้อน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเข้าไปด้านในจะไม่มีร้านขายน้ำนะครับ
บริเวณ Garden by the Bay โอ้โห นี่ก็มีที่นั่ง
ก็เนื่องจาก Cloud Forest และ Flower Dome นะครับ ต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ อันนี้เราก็ ไม่เข้านะครับ เพราะว่าด้านในมันก็จะเป็น เหมือนจัดสวนดอกไม้แล้วก็ พืชพันธุ์นะครับ มันไม่ได้เป็นธรรมชาตินะครับ เราก็เลยไม่อยากเข้านะครับ ก็เหมือนว่าเข้าไปตากแอร์เฉยๆนะครับ ก็
ใช้
ไม่เข้าดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไป Supertree Grove นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดิน ลงไปดู Supertree Grove ด้านนี้นะครับ บริเวณ Supertree Grove วันนี้นะครับ เขาก็จะมีจัดงานนะครับ ก็ เห็นมีกั้น เป็นเหล็กกั้นหลายที่นะครับ เพื่อเตรียมงานตอนกลางคืนนะครับ Supertree Grove นะครับ ก็จะเป็นการจัดสวนในแนวตั้งนะครับ ซึ่งด้านบนนะครับก็จะมีทางเดินนะครับ แล้วก็มีการเก็บเงินขึ้นไปนะครับ
ก็จะมีทางเดินด้วย
อันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อตั๋วมานะครับ เราก็ดูด้านล่างนะครับ
สีน้ำเงิน
เราก็นั่งอยู่บริเวณ Supertree Grove แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าวมารีน่านะครับ นะก็จะเห็นไกลๆเลย Merlion ด้านหลังก็ จะเป็นมารีน่าเบย์แซนด์นะครับ ครับฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเดิน เลียบอ่าว เดี๋ยวเรามาเดินมาจากทางโน้นนะครับ เดี๋ยวก็มาเดินต่อเลย มา Singapore นี่ต้องเดินนะ รถไฟฟ้ามันก็ทับไปทับมาแต่ว่าไม่โดน จุดที่เราจะไป มันก็ต้องเดินเอา นี่น่าใครมา Singapore เดินไกลปวดขา เจอกับตัวแล้ว รู้เลย ปวดขามาก ส่วนใหญ่พื้นที่ระหว่างตึกเขาก็จะมาเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ก็จะมีคน มาออกกำลังกายมาเดินเล่นมาวิ่งเงี้ย
อันนี้ก็ลืมกดอัดวิดีโอนะครับ ก็เลยเอาแต่ภาพมาลงนะครับ
ใต้สะพานก็มีขายของนะครับ มีผลไม้นะผลไม้ ไอติมทุเรียน มันเผา แล้วก็น้ำ แล้วก็มีเซเว่น ดูต้นสแควร์ นี่ก็มีลูกบอลสะท้อน ตรงนั้นมีอุโมงค์ด้วย ตรงนี้เป็นสิงคโปร์ริเวอร์วอล์ก ช่วงเย็นๆก็ลมเย็นดีครับ ลมเย็นมาก ทางเดินริมน้ำนะครับค่อนข้างเยอะ ครับเราก็เดินทางเดินริมน้ำตรงนี้ นี่ก็เป็นสถาปัตยกรรมริมน้ำ ผมบอกถึงอดีตครับ อันนี้เราก็เดินไปโรงแรมนะครับ ไม่ไหวปวดขา มา Singpore ก็เดินเยอะมาก ด้านในมารีน่านี่นะครับ มันจะไม่ใช่ทะเลนะ มันจะเป็น ทะเลสาบ แป๊บเดียวเราก็ เดินมาถึง boat quay นะครับ แป๊บเดียวเองถึง boat quay แล้ว
ย่าน boat quay ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเหล้านะครับ เป็นผับเป็นบาร์นะครับ ย่านนี้นักท่องเที่ยวฝรั่งจะเยอะมากนะครับ ก็วันนี้เราก็พักเป็น dorm นะครับ ก็จะเป็นเซเว่นวันเดอร์ที่นี่นะครับ
นะครับเซล
เดี๋ยวเราก็เอากระเป๋าเข้าไปเก็บแล้วพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกไปด้านนอกครับ หลังจากที่เราเก็บกระเป๋าแล้วนะครับ ก็ตรงมาที่ห้างเบฟอนนะครับ มันก็จะมีการแสดงน้ำพุนะครับ อันนี้เขาจะมี น่าจะประมาณ3รอบนะครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แล้วก็4 ทุ่ม ที่นี่ต้องมารอก่อนที่จะถึงรอบนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ เราก็เบียดเบียดเข้าไปกับเขานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับชมภาพบรรยากาศของการแสดงน้ำพุนะครับ ค่อนข้างจะสวยดีนะครับ ก็ลองชมไปกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะถูกตัดติดเรื่องลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่านะครับ ก็การแสดงม่านน้ำของเขานะครับค่อนข้างจะถึงนะครับ ก็ดูว่า มีการลงทุนนะครับ เพราะว่าสิงคโปร์นะครับ จุดไฮไลท์ของเขาส่วนใหญ่จะเป็น ที่ มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะครับ ธรรมชาติไม่มีนะครับ เขาก็ต้องหาจุด ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ก็จะประดิษฐ์ขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็เขาก็หาจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อการท่องเที่ยว เพราะว่า สิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆนะครับ ก็จุดตรงนี้นะครับ ก็ชมฟรีทุกวันนะครับ แล้วก็ มันจะมีคล้ายๆอ่างน้ำวนลงไปในห้างด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ที่คนมาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ การแสดงน้ำพุ ส่วนใหญ่คนก็แย่งกันถ่ายนะครับ มันก็เลยไม่มีที่จะเข้า จริงๆจะมีที่ซุปเปอร์ทีโกฟอีกนะครับ ก็เปิดไฟแวบๆก็เลยไม่ไปนะครับ ก็เลยมาดูที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้กันต่อ เป็นน้ำวนเหมือนโถส้วม
ตรงนี้เขาก็จะปั่นเป็นน้ำวนนะครับแล้วก็น้ำมันก็จะตกลงไปในคลองที่ล่องเรือในห้างนะครับ
ตรงนี้ก็จะอยู่ข้างใน ก็ปล่อยน้ำวนนะครับ เหมือนโถชักโครก คาสิโนด้วยมีป้ายแจ้งคาสิโนอยู่ฝั่งนี้
ช่วงจบการแสดงนะครับ คนก็เข้ามาในห้างเยอะมากนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ food court ใน food court แน่นเลยครับ
นี่จะเป็นแนวเรือนะของเข้า ลายจะเป็นแนวเรือไทย แบรนด์เนมเยอะครับที่นี่ ในห้างก็ทำเป็นแม่น้ำ นี่ครับ Astro Boy มี Astro Boy ด้วยมี Bearbrick ด้วย Bearbrick ลาย Astro Boy ก็มี น้ำตกโถส้วม แพด้วย ในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์เนมทั้งนั้นนะครับ
ก็เข้ามาใน food court นะครับ ที่นั่งเต็มเอียดเลยนะครับ ก็มีการรอเก้าอี้กันนะครับศึกชิง เก้าอี้กันนะครับ มีดนตรี
อาหารมีเยอะมากนะครับ ในนี้ก็ราคาสูงนิดนึง ก็เริ่มต้นที่ 7.5 8.5
ก็เดินเลือก หาอาหารกินนะครับ ส่วนใหญ่บางร้านที่ต้องการจะกินก็คนยาวคิวยาวครับ คนเยอะ ก็เลยมาจบที่ร้านข้าวหน้าเป็ดนะครับ เราก็สั่งเป็น เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบในจานเดียวกันนะครับ ก็อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ในห้างนี้ค่อนข้างแพงนะครับ ก็รวม ทั้งหมดที่เราสั่ง จานเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ 13.5 เหรียญ เหมือนเดิมครับที่ Singapore นะครับ พอกินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเอา จานของเรานะครับ มาเก็บไว้ที่จุดที่เขา ให้มาเก็บนะครับ เป็นมารยาทของเขานะครับ ที่นี่ก็จะมีราเมงร้านดังที่อยู่ใน ฟุกุโอกะด้วยนะครับ จะเป็นราเมงอิปโปโดะนะครับ ของไทยก็มีนะครับ อยู่ที่ เมกะบางนานะครับ ร้านนี้ค่อนข้าง ใหญ่นะครับ เพราะว่าที่ฟุกุโอกะก็จะเป็นร้านเล็กๆนะครับ
โคโดก็ร้านที่อยู่ฟุกุโอกะ อิปโปโดะ อันนี้ก็สตาร์บัคอีกแล้ว
ครับจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะไป ที่เกาะเซนโตซานะครับ จะไปฟอร์ตซิโรโซนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Okay.